สวัสดีครับ มาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับ KK2554 นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่น Just Cause 3 กันนะครับทุกคนอาจจะสงสัยว่า Just Cause 3 เนี่ยในไหนนะครับ ใน Steam นะครับเอ๊ะ ผมเคยอัดเกม Steam ไหม ผมเคยอัดนะครับ ในเกม Saber Hunter นะครับ ย้อนกลับไปดูได้ด้วย ย้อนกลับไปดูนะครับ ก็เป็นเกมใน Steam เกี่ยวกับ เกี่ยวกับการเอาชีวิตรอดนะครับ อันนี้เรามาเล่น Just Cause 3 เป็นเกมแนว ทำอะไรก็ได้นะครับ อยากทำอะไรก็ทำไปเลย ก็จะเกมนี้ก็อธิบายหลักๆก่อนแล้วกัน คือผมไปเผลอไปปรับอะไร ผมไปเผลอปรับ อยู่อย่างนึงก็คือการยิงสลิงเนี่ย เห็นไหมทุกคนเห็นไหมที่ผมยิงสลิงแล้วผมดึงไว้เนี่ยเหมือนไททันอะ ยิงสลิงไว้อย่างเงี้ย เนี่ย อันนี้คือผมไปปรับผิดปกติอะถ้าเราคลิกขวาจะเป็นการดึงสลิง แต่เนี่ยเป็นการยิงปืน มันต้องแล้วถ้าเป็นการคลิกปกติมันจะเป็นการยิงปืน แต่ว่านี่คือมันเป็นกดคลิก ซ้ายเป็นการยิงสลิงเนี่ย ถ้าผมพูดที่ผมบอกอย่างนี้เพราะว่า สมมุติผมพูดผิดเนี่ย ท่านผู้ชมก็ ขอโทษท่านผู้ชมด้วยนะ เพราะว่าปุ่มของผมมันสลับกันนะ ก็โอเคถ้ามาสอนเลย อันดับแรก พอทุกคนเริ่มเกมมาท่านผู้ชมจะมีปืนกันอยู่สามประเภท อันดับแรกปืนสั้น ปืนยาว และปืนระเบิด ไม่รู้เป็นประเภทถูกไหมนะ ถ้าเป็นแบบเริ่มต้นมันจะไม่ใช่ปืนพวกนี้เพราะผมเก็บมาจากพวกกล่องพวกทหารที่ยิงแล้วระเบิดตู้มไปแล้ว นะ เอาเป็นปืนแรกก่อนละกัน ปืนแรกเป็นปกติเป็นปืนพก แต่ผมขอ มันก็เหมือนกันนั่นแหละปืนพกกับปืนลูกโม่เนาะ หยวนๆกันหน่อย ก็อันนี้นะครับเหยื่อนะครับ ทดลองกันนะครับแป๊บนึงเอาเจ้ารถเอาเจ้านี่ออกมาก่อน อันนี้นะครับเหยื่อของเรานะครับ ก็นี่เราก็จะใช้เธอเป็นงานทดลอง นี่นะครับ ก็เวลาการเล่น เวลาเรา เล่นเนี่ย เราก็จะสามารถดึงสลิงแบบนี้ได้ นี่ อันนี้เหยื่อนะ อันนี้ไม่เกี่ยวเราไป นู่นเลย สมมุติ เราก็สามารถยิงสลิงแบบนี้ได้ มาเริ่มกันก่อนที่ปืนละกัน ปืนลูกโม่กับปืนพกนะครับ <laughs> กดคลิกซ้ายเป็นการยิง ตาย เพราะผมยิง NPC อ่ะ มันจะมีทหารด้วย ทหารจะใส่ชุดเกราะแต่นี่ผมยิง RPC นัดเดียว ผ่าน NPC โอเค นัดเดียวตาย อันปืนนี้มันไม่มีอะไรมาก คลิกซ้ายเป็นการยิง กดรัวๆก็ยิงอย่างนี้รัวๆ ต่อมาปืนกล กดคลิกซ้ายในการยิงเหมือนกันนะครับนี่ แต่ว่าถ้าเราอยากยิงทีละนัดเรากดทีละนัด แต่อันนี้ปืนผมมันเร็วเกินไปมันเลยยิงไม่ค่อยได้ยิงนัดเดียวไม่ค่อยได้ ก็สมมติอันนี้นัดเดียวแล้วกัน กดคลิกซ้ายค้างไว้จะเป็นการยิงค่ะยิงรัวๆ รถควันรถขึ้น <laughs> โอ้โห ก่อนนี้นะ damage ก็แรงอยู่เพราะผมมันเป็นเก็บปืนมาจากพวกทหาร ปืนระเบิดต่อมา กดคลิกซ้ายในการยิง จูม ระเบิดเลยความจริงปืนแรกจะเป็นปืน RPG นะ ปืนแรกความจริงจะเป็น RPG แต่ว่าผมไปเก็บปืนมามันเลยเป็นปืนอะไรก็ไม่รู้เนี่ย โอเค เดี๋ยวนึงรถไหล ต่อมาเป็นระเบิด โอ้โหแรงเหมือนกันนะเนี่ย ระเบิดก็กด F เป็นการยิงถ้าผมพูดผิด เวลาไหนผมก็ขอโทษด้วยนะครับ กด F เป็นการปา บางทีปุ่มมันก็สลับโดยที่ผมไม่รู้อะ พลังการทำลายล้างก็สูงอยู่นะ ผมยิงปาใส่รถทันเดียวแตกเลย ต่อมาเป็นการสอนเล่นสลิงกัน กดคลิกขวาเป็นการยิงสลิง นี่ถ้ากดครั้งเดียวจะเป็นการยิงสลิงถ้ากดค้างไว้ ปึ๊บ ปึ๊บ ทำไงเหรอครับทำแบบนี้ทำไงกดคลิกค้างกดคลิกค้างไว้นะกดคลิกค้างไว้แล้วก็ปล่อย แล้วก็กดชิปเป็นการดึงหรือว่าจะปล่อยไว้อย่างนี้ก็ได้หรือว่าจะกดชิปเป็นการดึงนะ มาแล้วดึงแล้วดึงแล้ว โอ้อันนี้เขาไม่ได้ขับนะคนนี้เขาไม่ได้ขับ นี่นะครับก็เป็นการดึงโอ้โหดึงจนรถจะพังแล้วเนี่ย เริ่มเกมมาเราจะได้ระเบิดกันคนละ3ลูกกับสลิงกันอีก2เส้น แบบนี้ นี่แล้วเราก็ดึง หรือว่าเราจะใช้กับการทำอย่างนี้ก็ได้ <laughs> หาหนึ่งมานี่มานี่ เฮ้ยรถ ขึ้นมา ปึ๊บ ผมจะสอนแบบไม่ค่อยละเอียดนะ เพราะว่าอันนี้มันเดี๋ยวผมจะต้องมีเวลาไปลุยทะลวงโลกกันอีก นี่ เราก็ยิงติดกับสิ่งของก็ได้นะครับนี่ แล้วมันก็จะวิ่งขึ้นไปอันนี้ผมไม่ได้กดดึงนะผมดึงแค่นิดเดียว โอ๊ย โอ้ไม่นะรถอย่าระเบิดเถอะ ระเบิดปะ นู่นนู่น ปึ๊บ ปึ๊บเอาไม่โดน เอาระหว่างนี้เราก็มาสอน กดคลิกปกติ ถ้าคลิกทีเดียวอย่ากดคลิกค้างนะกดคลิกทีเดียวตึ๊บ ตึ๊บ ตึ๊บ ต่อมาเป็นการสอนกางร่มนะครับ สอนกางร่มมันจะมีอยู่สองแบบก็คือกางร่มแบบปกติกางร่มแบบปกติทำยังไงหรอคือให้คุณไปยืนอยู่ที่สูงๆก่อน โอ้ ให้คุณไปยืนอยู่ที่สูงๆ ปึ๊บ พอคุณยืนอยู่ที่สูงๆปุ๊บทำยังไง ให้คุณกระโดดลงมาเลยครับกระโดดลงมาเลยคือจ้าแล้วคุณก็กด spacebar ปึ๊บ นี่ กด S เป็นการเหินขึ้นกด W เป็นการเหินลง มันเรียกว่าเหินได้ไหมเป็นการดิ่งลงกด A เป็นการเลี้ยวซ้ายกด D เป็นการเลี้ยวขวาจบหลักสูตรกับอีกหนึ่งหลักสูตรก็คือการยิงสลิงแล้วก็กดกัน spacebar ทำไงทำแบบนี้ กดคลิกปกติเหมือนดึงสลิงปกติแล้วก็กด spacebar เป็นการกางร่มปุ๊บคุณก็จะได้แบบนี้มาเอาใหม่ แบบนี้ แล้วก็กระโดดจะระยะไหนก็ได้แต่ว่าอย่าสั้นเกินไปไม่งั้นมันจะกางเอ้ยเดี๋ยว นี่นะครับถ้าสั้นเกินไปประมาณนี้มันจะไม่ได้ แต่พอถัดไปนิดนึง ประมาณนี้ กางได้แล้วแต่ไม่ค่อยสูงต้องยิงไกลๆแล้วก็กางฟึบสูงมากเลยถ้ากด S ค้างไว้นะ จะสูงมากเลยต่อมาเห็นไหมครับผมเล่น wingsuit ได้ด้วยนะนี่ wingsuit นะครับ ทำยังไงอันดับแรกหลักสูตรเดียวกันเลยกับกางร่มไปที่สูงก่อน ไปที่สูงๆก่อน อันดับที่สองหาที่เหมาะๆ3กระโดดลงมา4กด E กด E ไม่ต้องกดค้างก็ได้นะความจริงอ่ะกด E นี่คุณก็จะได้เล่นวิงสูตรแบบเท่ๆถ้าคุณอยากเพิ่มความเร็วทำยังไงกดดึงสลิงครับนี่ดึงสลิงกดคลิกปกติโอ้ยโอ้ย หรือว่าคุณจะแปลงจากการดึงสลิงแบบนี้กางร่มแล้วก็กด E นี่ก็ได้เหมือนกันนะ นี่นะครับ นี่ กดลืมสอนเลยกด S กด S เป็นการเหินขึ้นกด W เป็นการทิ่มดิ่งลงมากด D กด A เป็นการเลี้ยวซ้ายกด D เป็นการเลี้ยวขวาเลี้ยวเกิน space bar E หรือว่าคุณจะทำอย่างนี้ก็ได้นะ นี่กระโดด space bar E space bar E ถ้าสมมุติเราไม่มีสิ่งของให้ยึดจับอย่างเช่นดึงสลิงมันไม่มีที่ให้ดึงสลิงให้คุณกด space bar แล้วก็กด E มันจะช่วย reboot ความเร็วให้เท่าเดิม นี่นะนี่ ต่อมาสอนเล่นพาราชูทแบบในรถ ทุกคนอาจจะสงสัยเฮ้ยอยู่ในรถแล้วคุณจะกางร่มยังไงอะ ให้คุณมาหารถมาก่อน รถแบบไหนก็ได้รถเต่ารถที่ช้าที่สุดในเกมรถที่ ช้าที่สุดในโลก1,800,000นะครับหารถมา แล้วก็ขับไปเรื่อยๆนะครับ ขับช้าๆหรือเร็วที่สุดในโลกก็ได้นะครับ ขับช้าๆไปก่อน พอขับได้ระยะหนึ่งปุ๊บกด spacebar ค้างไว้ ปุ๊บ นี่ รถมันก็จะพุ่งไปแล้วก็คือรถมันจะพุ่งไปแล้วถ้ามันไปชนกับอะไรก็ตู้มอย่างที่เมื่อกี้เห็นกันนะ มันก็จะกางร่มเลย อันต่อมา นี่แป๊บหนึ่ง อันนี้ของเล่นสนุก นี่ กดอะไรอะ ข้างล่างแท็บอะมันจะเป็นตัวอะไรนะทำให้ตัวใหญ่อะทำให้เวลาเราพิมพ์เป็นตัวใหญ่ ในคอมนะในคอม แล้วก็กดคลิกคลิกคลิกซ้าย แปะ แปะ ถ้าเริ่มเกมเราจะแปะได้3อันนะครับ แต่นี่ผมไปเล่นมันสักหน่อยมันเลยอัปเกรดมาเป็นแปะได้4อันนะโอเค <laughs> เห็นใช่ไหมอันนี้คือทหารนะครับที่ผมยิงไปเมื่อกี้นะครับ ก็ทหารนะครับ แต่ไม่เกี่ยวกับในโลกปัจจุบันนะครับ ไม่เกี่ยวอะไรเลยกันเลยนะครับนี่เกมนะครับ ไม่เกี่ยวนะ ก็ นี่นะครับระเบิดของเรา ขับมาเยอะจังวะ นี่นะครับ เวลาเราอยากจุดชนวนระเบิด เราจะสามารถกด R ค้าง หรือว่าจะกด Q ก็ได้ แต่ผมแนะนำกด Q อ่ะ ง่ายกว่า พอด้านผู้ชมกด Q ปุ๊บก็ออกมาประมาณนี้นะครับ แต่อันนี้ที่มันเป็นไอพ่นเพราะอะไรรู้ครับ ผมเล่นมานานแล้วไงครับ มันเลยปรับให้ผมเป็นไอพ่นแต่ว่าผมจะสอนอีกทีก็คือแป๊บนึงนะ เอาออก เอาออก นี่นะครับ เราสามารถแปะตรงไหนของโลกก็ได้นะครับ ยกเว้นน้ำนะครับ นี่เราแปะสมมติแปะไว้ที่ถนนนะครับ หาผู้เหยื่อผู้โชคร้ายขับมา แต่ไม่มีหรอกเพราะว่าตรงนี้นี่สมมตินะ กด Q ตูมนะครับระเบิดมันก็แรงหน่อยนะ เพราะผมแปะไป4อันเนี่ย เอาถ้าแปะอันเดียวจะแรงแค่ไหนอะมาดูกัน คิดเองอยากทำเอง แปะ แรงเหมือนกันนะ อ้าวถ้าเราแปะบวกกับรถล่ะถ้ารถระเบิดด้วยล่ะ มันจะระเบิดแรงขนาดไหน อันนี้ผมขอไม่อธิบายมากนะ เพราะผมมาแค่สอนเฉยๆ สอนแบบหลักสูตรเบื้องต้น ถ้าอันเนี้ย ถ้าเป็นแบบระเบิดแบบเนี้ยที่ถือมือเนี่ย แบบเนี้ยที่ผมกำลังสอนอยู่เนี่ย มันจะใช้ได้รัวๆเลยนะครับ infinity เลยนะครับ แต่ไม่ใช่แปะได้ infinity นะ หมายถึงสมมุติผมแปะครบ1เซตแล้ว กด Q ระเบิดไปแล้ว ไม่เป็นไร เรามีเพิ่มอีกกี่ล้านลังก็ไม่รู้ มันมีเยอะมาก ไม่ใช่เยอะมากธรรมดา มัน infinity ไม่มีใครนับได้หรอกมัน infinity อ่ะ ผมใช้มาผมเล่นมาตั้งแต่ต้นเกมมันยังใช้ได้ระเบิดระเบ้อนานขนาดนี้เลย ต่อมาผมขอสอนเล่นสลิงอีกแบบหนึ่งนะ อันนี้ไม่ได้สอนละเอียดนะ สมมุติเราเจอมอเตอร์ไซค์แว้นๆมานะ กดดึงสลิงที่ตัวคนครับ แฮ่ๆเอาไม่โดน กดดึงสลิงแบบนี้นะ เอาไม่โดนอีกโอ้ตายตา กดดึงสลิงที่คน หรือที่รถก็ได้ แล้วก็นี่มันก็จะเป็นการขโมยรถแบบ ไม่ให้เหยื่อรู้ว่าเรากำลังถีบหลังเหยื่ออยู่ ถ้าเราสมมุติเราขับรถอยู่เนี่ย แล้วเรากด B เนี่ยจะเป็นการทำนี้ รถทุกชนิดเลย มันจะหันหลังเหมือนกระจกมองหลังอะ เหมือนกัน ว้าว เย่ ขึ้นไปก่อน เราสามารถใช้สลิงในการไต่เขาได้นะ สมมุติเป็นอย่างเงี้ย เรายิงมาอย่างเงี้ย เอ้าทำยังไงอะ กด spacebar ครับ แล้วก็กดคลิกต่อ spacebar คลิก อืด spacebar คลิก spacebar คลิก หรือทำอย่างนี้ก็ได้ spacebar spacebar เอ้ยไม่ใช่ คลิก spacebar เอ้ยแป๊บนึง ผมชอบเล่นอย่างนี้มากเลย มันเหมือน แปะ กับแปะที่เท้า แล้วก็ดึง <laughs> มันเหมือนเหยื่อโดนไฟช็อตอะ ประมาณนั้นอะ เหยื่อจะลุก พอลุกปุ๊บ เนี่ย มันจะโดนไฟฟ้าช็อต ดูดิ ชักกระตุก <laughs> ชักกระตุก เดี๋ยวแล้วมันหมุนได้ไง โอ้โห ไม่โดนอีก ช่วยฉันด้วย ช่วยฉันด้วย ฉันโดนไฟดูด โอ้ ช่วยฉันด้วย ช่วยฉันด้วย ผมเมื่อไหร่มันจะตายเนี่ย เอาตายแล้ว <laughs> หูตายเลยอ่ะ โห โอ้ยโอ้ยโอ้ยมาจากไหนเนี่ย มาจากไหนเนี่ย มาจากไหน เอาต่อมาเดี๋ยวผมจะสอนเล่น เอ้ยผมสอนไปแล้วนี่หว่า ถ้าผมชอบอันนี้มากเลย ถ้าเป็นแบบผู้เริ่มเล่นมันจะมี3อันใช่ไหม พอกด Q มันจะระเบิดแบบนี้ มันระเบิดแบบปกติ นี่ก็ยุ่งจริง ออกไปให้หมด ขี้ฟ้องไว้ตัวนี้ ถ้าเราเล่นไปเรื่อยๆเนี่ย มันจะสามารถอัพเป็นอันนี้ได้ นี่เห็นไหมในภาพเนี่ย ข้างๆเนี่ย มันจะดูนะครับว่าเขารีวิวยังไง เขาแปะอย่างนี้ใช่ไหม แล้วมันก็จะพอเขากดไอ้พ่นปุ๊บ มันก็จะพุ่งไปแบบนี้เลย เราสามารถแปะกับได้หลายอย่างอะ สมมุติผมแปะกับตัวคนนะ เอาคนที่ตายก็ได้นะครับ คนที่ยังไม่ตายก็ได้ แล้วแต่ แต่คนที่ยังไม่ตายมันจะรู้สึกมันกว่า แล้วเราก็ กด ถ้ามันเป็นอย่างเงี้ย เราไม่ควรยิงมันจะไม่สนุก ทำอย่างนี้ แล้วกด Q นี่ครับท่านผู้ชม แล้วเขาก็จะตายด้วยกันไม่ช้า ก็ประมาณนั้นแหละ ผมไม่อธิบายมาก ไป ต่อมามีอะไรให้รีวิวอีก เกี่ยวกับรถเหรอ มีอะไรให้รีวิวอะ แรงระเบิดจากรถเหรอ แต่รถเกมนี้ระเบิดง่ายนะ ถ้าเราขับรถอยู่มันจะไม่ค่อยระเบิดนะ อีกอย่างหนึ่งตัวละครเอกของเรื่องนี้คืออะไรรู้ไหมครับ ริโก้นั่นเอง ตัวละครหลักของเกมนี้ก็คือริโก้ ที่ผมเล่นยิงสาดคนเนี่ย ริโก้ โอ้โห ยอดมากริโก้ หาแมปมาระเบิดเล่นดีกว่า เฮ้ย อย่างนี้ดิ ข้างหลังผมเลย ฮึบ ไม่เอา ไม่เอาเข้าป่า ไม่เอาเข้าป่า กลัว กลัวชน ฮึบ นี่ เฮ้ย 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 อ๋อ ไม่ใช่ เลย ไอ้นี้มันน่าจะให้อยู่ในนี้นานๆนะ ผมไม่รู้นะ ถ้าใครรู้ช่วยคอมเมนต์มาหน่อยนะครับ ซึ่งผมชอบทำภารกิจเนี้ยแบบอยู่ในนี้แล้วก็ระเบิดฐานนี้เล่นเลย ใครก็ได้ช่วยฉันที ฉันไม่ไหวอ่ะ คนน้อยเกินไป นี่ นี่แน่ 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 ชักกระตุกไปซะ ไงแหละนี่ นี่ตายปะ ผมไม่ตาย ไม่ตายขอสักดอก ไม่ตายขอสัก อุ้ย RPG ใครเล่น RPG ใครเล่น ใครเล่น RPG โอ้โห ตายคนเนี้ย ไม่นาน อุ้ย นี่ RPG ยิงอัดหัวเลย นี่นะครับ ปืนแรกนะครับ จะเป็น RPG แบบนี้ เอาไอ้ตัวนั้นมา จะกระตุกเสร็จยัง แต่อุ้ย ยา ไม่นะ ไม่ เฮ้ย ผมอยู่ที่ อะไรเนี่ย ไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจโจทย์ โอเค แล้วเวลาเราตายก็จะมา loading พอ loading เสร็จปุ๊บก็ต้องไปเริ่มใหม่ โอเค ไม่เป็นไร ชึบ หายก่อน หาก่อน ไหนป้อมเนี่ย อ๋อ ป้อมอยู่ตรงกลางใช่ไหม ป้อมจะอยู่ตรงกลางบ้านเสมอ ไม่ใช่ตรงกลาง ตรงกลางหมู่บ้าน มักจะอยู่ตรงกลาง มักนะ ต้องใช้คำว่ามัก จ้า จ้า เนี่ยมันชอบโผล่มาทางนี้กันอะ โอ้โหล้มก็เป็นเบื่อเลยปาไปทีนึง นี่กด R นะครับถ้าสมมติคุณอยากเนี่ยเห็น minigun นี่ไหมถ้าคุณสมมติคุณไม่อยากยิงแบบนี้คุณอยากถือยิงให้คุณกด R กด R ถ้าคุณกำลังกด R ในระหว่างที่มีคนพยายามยิงคุณ คุณจะไม่สามารถใช้ได้ กด R นี่ออกมาแล้วอ้าวใช้สิกดหยิบปืนกด E นะครับ ปืนนี้แรงมากทำลายกำแพงได้ด้วย กำแพงอิฐใช่ไหมหรือกำแพงอะไรเนี่ย ปูนมั้ง ไม่น่าใช่อิฐหรอก เอ้ย เอ้ย ตูม ไม่กลัว ไม่กลัวมา ในนี้มีไหม ไม่มีนะ ทะลวงทุกสิ่งโอ้ยเย่บ้าคลั่งมาก หยุดแป๊บปืนร้อนมากเลย มันไส้รถ สวยเกิน ระเบิดให้หมดทุกอย่างไอ้นี่ก็วิ่งมาตายกันใช่ไหมเนี่ย เห็น minigun ไม่กลัวเลยเหรอ เป็นผมผมวิ่งกลับบ้านแล้วอะ เห็น minigun เนี่ยยังวิ่งกล้ามวิ่งมายิงอีกอะ นี่แน่ ยิงทำลายฐานให้แหลก นี่ไม่กลัวกันใช่ไหมไม่กลัวใช่ไหม ระหว่างที่คุณใช้ minigun เนี่ยคุณจะสามารถใช้ปืนได้แค่ minigun นะคุณห้ามไปยิงสลิงคุณห้ามไปดึงสลิงอะไรเลย แต่นอกจากคุณจะยิงสลิงไว้แล้วแล้วคุณอยากดึงสลิงอ่ะได้กดชิปเอา หรือไม่ได้วะได้ ยา อึ๊บโหเศษเสี้ยวโอ้ย ยิงกันจังไอ้พวกใส่ชุดเกราะนี่ก็อึดแล้วก็โคตรน่ารำคาญเลย ระเบิดไปเลยบึ้ม ไม่กลัวกันใช่ไหม ไม่กลัวก็โดนไปซะ ปิกาจู เกี่ยวอะไรไม่เกี่ยว โอ้โหถังอะไรเนี่ยโอ้โหแข็งแกร่งมาก นี่ก็อีกอันหนึ่ง โอ้โหยิงทะลวงขนาดนี้ ไม่เป็นไร ปืนจ่อเนี่ย เอาปืนทะลุเข้าไปอุ้ย อุ้ย โอ้โห ของที่อยู่ข้างในแหลกเลยอ่ะ แหลกไปกว่านี้ อุ้ยนั่นไงเจอของเล่นแล้ว ระเบิดยับ ตุ้ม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 ถ้าทุกคนเห็นคำว่าเวปอนอย่างนี้นะครับมันจะเป็นคลังเก็บอาวุธใหม่ๆบางอันก็ไม่ใหม่หรอกบางอันท่านผู้ชมก็เคยเห็นแล้ว นี่แต่มันสามารถช่วยเพิ่มกระสุนให้คุณได้แล้วก็ การฆ่าศัตรูเนี่ย สมมุติผมฆ่า คนศัตรูที่ใช้ปืน โอ้ยมาอีกแล้วรถถังถ้าสมมุติผมฆ่าศัตรูอย่างเช่นทหารเนี่ยที่ใช้ปืน AK เนี่ยแล้วผมใช้ปืน M4 อ่ะผมก็จะสามารถได้นะใช้กระสุนได้เหมือนกัน ปืนไหนเป็นประเภทเดียวกันก็จะสามารถใช้ด้วยกันได้ ยิง เฮ้ย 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 หยุดการกระทำ อันนึงเอาปืนนี้กันมาก่อน รถประชากรเล่นนี่เลยนี่ ขี้ฟ้อง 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 นี่ขี้ฟ้องอ่ะ มึงขี้ฟ้องมาก ขี้ฟ้องจัง ขี้ฟ้องอย่างนี้ รถทุ่มเกาะ หายไปไหน มานี่ขอยิงหน่อย โอ้โหยิงยับ โอ้ยยิงสิ จะตายเพราะอย่างเงี้ยละ ขี้ฟ้อง มาปืนกลเหรอ ปืนกลจะสู้มินิกัน นี่มาอีกคันแล้วมีคันให้ยิงเล่นแล้ว โอ้โห มา ไอ้นี่ก็อีกคันอะไรเนี่ย ดีๆขับมาด้วยความมึนเมาเหรอ อุ๊ยอะไรเนี่ยนี่เจออีกคันเงายิง ยิงอะไร รถถังเอ้ยอะไรอ่ะ โดนยิงจากไหนอ่ะรถถังปะ เครื่องบินไม่ใช่รถถังละ อะไรอ่ะ ยิงจากอะไรอ่ะ รถถังแน่เลยแต่มันคือมันอยู่ที่ไหนโอ๊ย นั่นไงเห็นแล้ว เห็นแล้ว ไม่ต้องกลัว ตายแน่ๆ พวกแก ไม่ต้องกลัวหรอกรถถังคันนี้จะสามารถลบล้าง บ้านพวกแกได้ อ้าวทีมีรถถังเงียบ เงียบไปเลย เอามินิกันขึ้นมา มินิกันขึ้นมา เฮ้ยมินิกันหายเหรอไม่เอาไม่ มินิกัน อยู่ไหน นี่มันตรงนี้แน่เลยใช่ไหม รู้นี่ไงใช่ปะอ๋อไม่ใช่ อ้าวซวยมีกันหายอ่านใช่ปะ นี่ใช่ปะอ๋อไม่ใช่แขน นี่มีกันหาย หายจริงดิไม่เอาอยากได้อ่ะ โอ้หายไปแล้ว แป๊บนึงไปเอาธงลงก่อนภารกิจสำเร็จ บึ้มให้หมดทั้งฐานเสร็จแล้ว วิ่งผ่านแบบไม่รู้อีหนูอีเหน่ เดี๋ยวอยากโดนช็อตใช่ไหมขี้ฟ้องใช่ไหมไอ้คนขี้ฟ้องต้องโดนช็อต ตายไปไอ้นี่อีกตัวหนึ่ง อยากโดนช็อตก็ไม่บอก อยากโดนช็อตก็ไม่บอก อยากโดนช็อตเหรอ โอ้ชอบโดนช็อตใช่ไหมช็อตด้วยกันไปเลย ช็อตโดนปืนช็อตไปหน่อย ดึงอัดพื้นอ่ะ โอ้ยกำลังช็อตคนเล่นอยู่เลย แล้วนี่อะไรเนี่ยผิดรูปผิดมนุษย์ มันนี่เลย ลากเขาได้ลาก เข้ามา ทีบ โอ้โหโดนยิงตาย สุดยอดมาก จะได้จบ part ได้แล้วขอร้อง จะได้จบหมู่บ้านนี้สักทีปวดหัวกับหมู่บ้านนี้มาก ก่อนไป สักจึบ ไม่โดนเลย <gasps> ไม่ต้องฟ้อง หุบปากไปซะไม่ต้องฟ้องหรอก นี่ ยิงเล่น นี่นะครับท่านผู้ชม นี่ ชักธงกดอีนะครับ จบหนึ่งหมู่บ้าน เอาล่ะผมจะบอกไว้ก่อนนะคะว่าท่านผู้ชมผมจะบอกไว้ก่อนนะครับท่านผู้ชม พูดแบบนี้ประมาณ100 ล้านครั้งแล้ว ผมจะบอกก่อนนะครับท่านผู้ชมว่า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเดี๋ยวมาเจอกัน part หน้านะครับบ๊ายบาย